เอาละครับ ผู้ชายคนนี้เขาชื่อลูเซียโนจูมองครับ เป็นลูกครึ่งอิตาลีเกาหลี เราจะมาดูกันว่าใน หนึ่งร้อย วันนะครับ กับเงินทุน สองหมื่น ซิโมเลออนเนี่ยเขาจะทำธุรกิจ สาม อย่างได้เงินเท่าไหร่ครับ อยากรู้เรื่องราวของเขาคร่าวๆไหมครับ เขาเนี่ยก็เคยเป็นลูกเศรษฐีมาก่อนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้โดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน เนื่องจากว่าสมัยเรียนมหาลัยเขาเกเรเกินไปครับ ก็เลยแบบว่าถูกพ่อแม่ส่งมาอยู่ที่นี่คนเดียว ด้วยเงิน สองหมื่น ซิโมเลออน เงินก้อนสุดท้ายที่พ่อแม่เขาจะให้ได้แล้วนะครับ กับความเกเรของเขาที่เขาได้ทำมาเนี่ย มาดูกันครับว่าลุยเซียโนจูมองจะทำธุรกิจได้เงินเท่าไหร่ อันดับแรกเลยเนี่ยเงิน สองหมื่น ซิโมเลออนเนี่ยผมตั้งใจที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์เลยนะครับ ก็คืออยากจะได้เนื้อที่ไว้เปิดธุรกิจ และผมก็จะไม่ให้เขาอยู่กินที่นี่ด้วยนะ ผมจะไปให้เขาอยู่กินที่ร้านแรกของเขาเลย เริ่มซื้ออะไรดี เราทำอะไรเนี่ยใครโทรมาไม่เกี่ยว เริ่มทำธุรกิจอะไรก่อนดีอะเอาร้านค้าปลีกก่อนดีกว่า ขายของง่ายๆก็ก็แงกๆ
แล้วผมก็ตัดสินใจซื้อที่ดินมาหนึ่งที่นะครับ โดยสถานที่ที่ผมคิดไว้ก็คือเป็นแถวแถวภูเขาโคโมเรบินะครับ ก็คืออยากจะเปิดร้านธีมร้านขายของชำญี่ปุ่น เราจะเริ่มจากการขายขนมก๊อกๆแก๊กๆก่อน ซื้อที่ดินตรงนี้เลยครับ ราคาถูกซะด้วยจัดไป มาวันแรกนะครับ ผมก็เริ่มสร้างก่อนเลยครับ เราจะต้องโอนเงินทุนของเราที่เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ซิโมเลออนมาก่อนนะครับ เราเสียค่าที่ดินไปแล้ว สองหมื่น ครับ เราก็เหลือแค่ หมื่นแปดพัน แต่ว่าเราจะต้องเหลือเงิน หนึ่งพัน ไว้ให้ซิมได้จับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้ออาหารด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มสร้างกันดีกว่าร้านค้าเล็กๆของเรา ด้วยเงินทุนที่ไม่มากนะครับ ผมก็จะสร้างร้านเล็กๆก่อน แล้วก็ตั้งใจจะให้ที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยอยู่ชั้นสองนะครับ เพราะว่าเราจะต้องดูแลร้านค้านี้ไปก่อนสักพักยังไงเราก็ต้องหาเงินทุนจากการขายของก่อนถูกไหม และธีมที่ผมอยากได้เนี่ยก็เป็นธีมแบบบ้านประเทศญี่ปุ่นนะครับ เน้นใช้ไม้แล้วก็เป็นเสื่ออะไรประมาณนี้ หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จเงินทุนก็เหลือประมาณหนึ่งนะครับ ของอย่างแรกที่ผมตั้งใจจะขายก็คือพวกขนมขบเคี้ยวครับ เป็นพวกขนมจากประเทศญี่ปุ่นที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป ตอนนี้เราก็ยกมาอยู่ในบ้านของเราเลย ตั้งเชลฟ์ขายของ เน้นจำนวนเยอะๆ มาครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพาทัวร์บ้านสักหน่อยนะครับ อันนี้คือทางเข้าร้านหลักนะครับ พอเข้ามาก็จะเจอกับเชลฟ์ขายของขนมที่เราตั้งใจทำไว้นะ ขนมเพียบเลย ขายชิ้นละ ราคาต้นทุนมันอยู่ที่ สี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ผมก็ตั้งใจจะขายเริ่มจากกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยเป็นที่โล่งว่างๆไว้ เพราะว่ายังไม่มีเงินซื้ออะไรเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นประตูหลังครับ ก็ร้านเนี่ยสามารถเข้าได้สองทางนะ เข้าได้จากข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลย นี่เห็นไหม บรรยากาศดีครับ ส่วนตรงนี้คือประตูทางเข้าในโซนที่อยู่อาศัยของเรานะครับ ผมเอาห้องครัวมาอยู่ข้างล่างนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ข้างบนมันไม่เพียงพอนะ ก็ตู้เย็นเตาแก๊สแล้วก็ซิงค์ล้างจานก็อยู่ข้างล่างเลย เดินขึ้นบันไดมาก็จะเจอกับห้องของเรานะครับ เตียงนอนอยู่ตรงนี้นะครับ เตียงนอนก็ต้องใช้ของกากๆไปก่อน มีโซฟาหนึ่งตัวทีวีกากๆหนึ่งเครื่องนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรมากครับ มีอ่างล้างมือ มีโถส้วม แล้วก็ฝักบัวติดผนังนะครับ แค่นี้เลยครับ โซนที่อยู่อาศัย เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กันสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ มาครับทุกคนถึงเวลาเปิดร้านวันแรกแล้วครับ เรามาดูกันว่าลูกค้าจะเยอะหรือเปล่า อ่าลูกค้าเริ่มเข้ามาในร้านแล้วครับ ยืนมองสินค้าเลือกดูกันใหญ่ เด็กก็มาผู้ใหญ่ก็มาผู้หญิงผู้ชายมากันครบหมดครับ โอ้เปิดร้านวันแรกลูกค้าก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาดจะไม่ได้โปรโมทอะไรเลยอะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยครับ เราต้องเริ่มทักทายลูกค้ากันหน่อยครับ วิธีการขายของของเกมนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องคอยคุยกับเขาตอบคำถามเขา ถ้าเกิดว่าหลอดบนหัวของลูกค้าเต็มนะครับ ลูกค้าก็จะตัดสินใจซื้อสินค้าเรา แล้วก็จะมีสัญลักษณ์รูปตะกร้าสินค้าขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเดินไปคิดเงินกับลูกค้า ในที่สุดเราก็ขายของชิ้นแรกได้แล้วครับ ผู้ชายคนนี้เป็นลูกค้าคนแรกของเราเลยที่ซื้อสินค้านะครับแหมอยากได้อะไรครับคุณ เอาชิ้นนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมคิดเงินให้นะครับ กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะครับ เดี๋ยวฟันผุ พอเราขายของได้แล้วเราก็จะได้เงินมาเป็นทุนร้านนะครับอของราคา สี่สิบห้า ดอลลาร์ ขายของออกไปกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ห้าสิบหก ดอลลาร์ครับ โอ้ คนที่สองดูเหมือนว่าจะตัดสินใจซื้อแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้ คนที่สามก็ตัดสินใจซื้อเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มขายดีครับ ขายได้รัวๆครับทุกคน เปิดร้านจนถึงเย็นนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเราขายของได้กำไรทั้งหมด สามร้อยสามสิบหก simoleons ครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับวันแรก ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็ของก็ขายออกได้รัวๆเลย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับ แหมขายเสร็จแล้วก็ต้องกลับขึ้นไปพักผ่อนด้านบนสักหน่อย นอนก่อนเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ตื่นเช้าวันที่สองครับ อ้าวทำไมลูซิอาโน่เราหนวดขึ้นวะเนี่ย แหมแค่สองวันเครียดขนาดนี้เลยครับ เครียดจนหนวดขึ้นเลยเหรอ ต้องโกนหนวดสักหน่อยแล้วครับ อืม จัดการหนวดก่อน เดี๋ยวจะไม่เรียบร้อยเอา เดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าเราไม่ดูแลตัวเองอะนะ มาครับ ลุยเปิดร้านวันที่สองแหมตอนนี้ลูเซียโนหิวกริ้วเลยครับเรากินอะไรดีแซนด์วิชเนื้อย่างละกันง่ายๆครับ เมนูดั้งเดิมที่เรากินกันมาตั้งแต่เล็กยันโต วันนี้ลูกค้าก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาแล้ว เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ยิ่งสินค้าเราเยอะมากเท่าไหร่ลูกค้าแล้วก็ยิ่งเยอะตามเท่านั้นครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าลูกค้าเราจะซื้อของเราทุกคนนะครับ เราจะต้องคอยมาคุยกับลูกค้าตอบคำถาม ทักทายลูกค้าทุกคนที่เข้ามา เรียกได้ว่าต้องดูแลให้ทั่วถึงนะครับ เออขอมาอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลงไปดูลูกค้า วันที่สองเราก็ขายของตามปกตินะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องดูด้วยก็คือ skill ของเรานะครับ เวลาเราขายของเนี่ยเราจะได้แต้มร้านค้าปลีกมาด้วยนะทุกคน แต้มพวกนี้เราก็สามารถเอาไป up skill ได้นะครับ ก็มีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งทำให้เราขายได้ง่ายขึ้น หรือว่าจ้างพนักงานเสริมอีกหนึ่งคน เติมของได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เปิดร้านมาจนถึง หกโมงเย็นถึงเวลาปิดร้านแล้วครับ เราขายได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด simoleons นะครับ ก็ได้กำไรมาเยอะพอสมควรเลย ร้านค้าเราเริ่มไปได้ด้วยดีนะครับ ไปไปแยกย้ายกลับบ้านวันนี้ร้านปิดแล้วครับ ลูกค้าทุกท่าน ในวันที่สามนะครับ ผมก็ตัดสินใจจ้างพนักงานเพื่อที่จะลดภาระผมนะครับ สังเกตไหมฮะ เวลาผมเติมสินค้าเนี่ยมันใช้เวลานานพอสมควรเลย อยากจะได้ลูกมือมาช่วยสักคนหนึ่ง ก็เลยหาพนักงานสักหนึ่งคนครับ เรามาดูกันว่าใครเข้าตาบ้าง ตอนนี้จ้างได้แค่คนเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะจ้างสองหรือสามคนเพิ่มเนี่ยก็ต้องซื้อ skill นะ เอ่อ ดูเหมือนว่าคนที่เก่งที่สุดรู้สึกว่าจะเป็นคนนี้แล้วแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เหรอ เอ่อ ไม่ไม่ไม่เอาคนนี้ดีกว่า นี่ จัดมาแล้วครับหนึ่งคน แหม มาทำงานวันแรกก็ขยันขันแข็งน่าดูเลยนะครับเนี่ย คุยกับลูกค้าไม่พักเลย ไม่รู้คุยกันเรื่องอะไร น่าจะตอบคำถามนะครับ อุ้ยมีดารามาร้านเราด้วย ปาปารัสซี่ก็ตามมาถ่าย พอมีพนักงานก็มีเวลาให้เราได้พักผ่อนเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมมอบหมายให้พนักงานนะครับ เป็นคนคิดเงินครับ ใครที่ตัดสินใจจะซื้อของแล้วก็ให้เขาไปคิดเงินให้ สะดวกสบายผมมากเลยแหละครับ ดูสิ แล้วขายออกรัวๆเลยนะ เปิดร้านมาจนถึงหนึ่งทุ่มครับ วันที่สาม ตัดสินใจปิดร้าน ทำให้รู้เลยว่าเราขาดทุนสุดๆเลยแหละครับ ลบไป สี่ร้อยแปดสิบหก simoleon เพราะว่าของที่ขายเรามันถูกครับ แต่ค่าพนักงานโคตรแพงเลยครับ แถมยังเติมสินค้าอีก ขาดทุนสุดๆ ในวันที่สี่ผมก็ลองซื้อ skill ของตกแต่งมาดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้ยอดขายร้านเราดีขึ้นหรือเปล่า มันคือป้ายประกาศนียบัตรนะครับ เอาแบบว่ามาติดที่ร้าน ให้ร้านดูมีความน่าเชื่อถือ เผื่อลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าเราได้ง่ายขึ้น พอขายไปจนถึงสองทุ่มแล้วถึงเวลาปิดร้านนะครับ ก็ทำให้เรารู้เลยว่าก็ยังขาดทุนเหมือนเดิมครับ และค่าใช้จ่ายหลักที่เราเสียไปก็คือพนักงานนั่นเอง วันที่ห้าก็พอขายได้บ้างนะครับ หลังจากที่มอบหมายให้พนักงานคอยตอบคำถามลูกค้าเนี่ยเราก็สบายขึ้นนะ แต่พนักงานดันบอกว่าเราให้เขาทำงานเกินเวลาครับ เขาจะแจ้งกรมแรงงานให้มาจับเรา ผมก็เลยนั่งคิดว่าผมควรจะเปลี่ยนของขายหรือเปล่าเนี่ย หรือจะเปลี่ยนพนักงานดีวะ ผมวางแผนว่าจะเก็บคะแนน skill ให้ถึง สองพัน เพื่อปลดล็อก skill ที่ชื่อว่าขายได้แน่นอนครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็น skill ที่เราโน้มน้าวลูกค้าให้เขาซื้อสินค้าเราได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องรอให้เขาตัดสินใจนะครับ เป็น skill ที่น่าสนใจพอสมควร ในวันที่หกและหนวดก็กลับมาขึ้นอีกแล้วครับ ให้ตายสิต้องโกนอีกแล้ว ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เติมสินค้านะครับ จะขายให้หมดเลย แล้วก็เปลี่ยนไปขายอย่างอื่น วันนี้มีลูกค้ามาฉี่แตกในร้านด้วยให้ตายดิ และวันนี้ก็ขายได้แค่ห้าชิ้นนะครับ ก็ยังขาดทุนอยู่ ในวันที่ เจ็ด นี้ครับผมตัดสินใจแล้วนะว่าจะเลิกจ้างพนักงานนะครับเพราะว่าผมแบกค่าใช้จ่ายไม่ไหวแล้วครับกลับมาขายของคนเดียวดีกว่าเพื่อทำเงินให้มากขึ้นเราจะได้ไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าพนักงานนะครับผมคิดว่าตัวผมคนเดียวก็เอาอยู่มีป้าที่ไหนไม่รู้มา discredit ร้านเราครับว่าไม่มีสินค้าน่าสนใจแต่ยังมีเรื่องดีๆอยู่คือยังขายสินค้าได้ ห้า ชิ้นครับและได้กำไรเต็มๆถึง สี่ร้อยห้าสิบ เซโมครับแหมพอหายใจหายคอได้หน่อยตั้งแต่ไม่มีพนักงานนะครับ วันที่ แปด นี้ครับเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ววันนี้ก็ขายดีขึ้นมากๆนะครับได้กำไรดีสุดๆกำลังเจอทางที่ใช่ครับและพยายามขายของให้หมดก่อนที่จะไปขายอย่างอื่น ในวันที่ เก้า ก็เปิดร้านขายของตามปกตินะครับไม่มีอะไรพิเศษวันที่ สิบ ขายของตามปกติครับแล้วก็สินค้าใกล้หมดแล้วตั้งใจขายต่อไปให้หมดครับ วันที่ สิบเอ็ด ก็ยังขายของต่อไปครับวันที่ สิบสอง ก็ยังขายของตามปกติครับแต้มยกระดับหรือคะแนน skill ของเราเนี่ยพุ่งมาถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะครับเป้าหมายเราอยู่อีกไม่ไกลครับแถมเงินทุนก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยวันที่ สิบสาม ขายของตามปกติครับ วันที่ สิบสี่ หนวดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ขายของจนลืมโกนก็โกนเรียบร้อยครับแล้วก็ขายของตามปกติครับวันนี้ วันที่ สิบห้า นี้ขายไม่ดีเลยครับเปิดมาจนถึงบ่ายสามก็ยังไม่มีคนซื้อสินค้าสักชิ้นแต่สุดท้ายแล้วก็ขายสินค้าชิ้นแรกได้นะครับและวันนี้ก็ขายได้แค่สองชิ้นครับเซ็งเป็ดเลยวันที่ สิบหก นี้พายุเข้านะครับฝนตกหนักมากผมเลยตัดสินใจหยุดหนึ่งวันครับเพื่อจัดการตัวละครสภาพจิตใจนางตอนนี้นะไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็วางแผนจะลดราคาสินค้าลงครึ่งหนึ่งครับเพื่อขายให้มันหมดหมดไป วันที่ สิบเจ็ด กลับมาเปิดร้านหลังจากหยุดไปหนึ่งวันนะครับพายุก็สงบลงแล้วแล้วก็มาขายของตามปกติดูเหมือนการลดราคาของเราเนี่ยจะทำให้ของขายออกง่ายขึ้นนะครับโดยเปลี่ยนจากกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลุงนี้ทำตั้งแต่แรกแล้วนะสิ่งนี้จะทำให้เราได้ skill ที่เราต้องการเร็วขึ้นนะครับแล้วอยู่ดีๆก็มีสาวที่ไหนไม่รู้มาจับหน้าลูซิโอเฉยเลยครับนางคนนี้ชื่อฮอลลีอัลโต้ครับในที่สุดนางก็ซื้อของเราสักทีแม่อยากจีบก็ต้องซื้อของนะจ๊ะมีสาวมาจับมือลูเซียโนอีกแล้วครับวันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยฮอตจริงๆเรานางคนนี้ชื่อคาราไมนูครับชื่อโคตรแปลกถึงเวลาปิดร้านแล้วครับวันนี้ขายของได้สิบชิ้นอีกนิดเดียวของก็จะหมดร้านแล้วและแต้ม skill ของเราก็มาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วด้วย วันที่ สิบแปด นี้ครับสินค้าเหลืออีกหกชิ้นครับวันนี้ตั้งใจจะขายให้หมดเลยมีคนมาจีบเราอีกแล้วครับแต่รอบนี้เป็นผู้ชายอะไรกันเนี่ย สุดท้ายวันนี้เราก็ขายของออกแค่ชิ้นเดียวนะครับแต่ผมตัดสินใจจะโละของออกให้หมดแล้วไปขายอย่างอื่นแล้วครับไม่รอแล้ว วันที่ สิบเก้า วันนี้พายุเข้าอีกแล้วครับตื่นเช้ามาก็นั่งขี้แบบตื่นกลัวกันเลยทีเดียววันนี้ทั้งวันคงกลัวฟ้าร้องครับและที่สำคัญหนวดยาวอีกแล้ววันนี้เราจะอัปเกรดร้านครั้งใหญ่ครับเราจะเลิกขายขนมกิ๊กก๊อกแล้วเราจะขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับด้วยเงินทุนที่เราเปิดร้านขายขนมมาตอนนี้มีทั้งหมด สี่พันสามร้อย ซิโมเลออนนะครับพอผมมาขายชั้นขายขนมทิ้งเนี่ยกลับได้เงินเพิ่มอีก สองพัน ซิโมเลออนเยี่ยมเลยครับผมจะเน้นไปที่อุปกรณ์การเล่นเกมก่อนนะครับและค่อยๆขยายไปขายอย่างอื่นขายน้อยๆเน้นขายแพงและขายได้กำไรเยอะๆผมจัดร้านใหม่ให้กว้างขึ้นนะครับพอลูกค้าเข้ามาทีนึงเนี่ยเยอะสุดๆตอนนี้เงินทุนเรามีเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าราคา PlayStation ห้า เนี่ยราคาทั้ง สี่พันห้าร้อย ซิโมเลออน ถ้าขายได้ทีก็รวยเร็วครับ นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องการ skill ให้มันขายได้แบบชัวร์ๆ แล้วก็เพิ่มของราคาไม่แพงมานิดๆหน่อยๆครับ หวังว่าจะขายได้นะ มาลองเปิดร้านกันเลยครับ และในที่สุดลูกค้าก็ซื้อเครื่องเกมชิ้นแรกของเราไปแล้วครับ นั่นคือ Nintendo Switch ครับ สุดยอดไปเลย รวยเละ อย่างนี้ก็ต้องเติมสินค้าดิครับ คนนี้เห็นยืนอยู่หน้าเครื่อง พี ห้า นึกว่าจะซื้อที่ไหนได้ ซื้อจอยโถเอ้ย พี่หัวฟูคนนี้จัด Nintendo ไปอีกแล้ว เครื่องนี้มันขายดีจริงๆนะ เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้เราได้กำไรถึง หนึ่งพันหกร้อย ในวันเดียว ลุงนี้ขายของแพงตั้งแต่แรกก็ดี แต่ก็คิดแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ การขายของหลายชิ้นเนี่ยทำให้เราได้แต้ม skill เยอะ และตอนนี้แต้มของเราก็มาถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า แต้มแล้วนะครับ ใกล้บรรลุเป้าหมายของเราแล้ว วันที่ ยี่สิบ พายุเข้าหนักมากครับ ลูซิอาโน่ตกใจเสียงฟ้าร้องเลยตื่นตั้งแต่ตีสอง แล้วอย่างนี้จะมีแรงเปิดร้านไหมเนี่ย ให้ตายดิ อยู่ดีๆก็มีตัวอะไรไม่รู้เข้ามาตั้งในบ้าน โคตรหลอนเลย แต่ผมไม่สนใจหรอกนะ เอาไปตั้งขายแม่งเลย กำไร หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟินๆ พอมีสินค้าขายน้อยลูกค้าก็น้อยตามครับ อุตส่าห์ทำร้านสักกว้าง แต่ก็ดีแล้วแหละครับ ดูแลง่ายดี ขาย Nintendo ออกอีกแล้วครับทุกคนมันขายดีจริงๆนะเนี่ย อุ๊ย ลูกค้าคนนี้น่ารักจังเลย ขอเบอร์ติดต่อไว้ดีไหมเนี่ย ซื้อ Nintendo ไปซะด้วย เอาแล้วเขาวิ่งหายไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าได้เจอกันครั้งหน้าก็คงจะเป็นพรหมลิขิตนะครับงุยอะไรอะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ขายของปกติฮะ วันนี้ Nintendo ก็ยังขายดีเหมือนเดิม แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นครับ จีโนมขายออก อะไรวะเนี่ย เอาแล้วใครมาไซส์คอเราวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ขายเกมนะครับ ไม่ใช่ขายตัว วันนี้ขายได้แค่เครื่องเดียวนะครับ แต่ก็ยังได้กำไรนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ครับ ให้ตายดิหนวดขึ้นอีกแล้ว และที่สำคัญครับ ทำไมตัวเราอ้วนขนาดนี้วะเนี่ย ต้องออกกำลังกายจริงจังแล้วนะ มัวแต่ทำงานไม่ได้ดูแลตัวเองเลยครับ เอางี้แล้วกัน ถ้าเราได้ skill ที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราจะฉลองด้วยการไปโรงยิมกันดีกว่า และในที่สุดวันนี้แต้ม skill เราก็ถึง สองพัน จนได้ เย้ ผมจะซื้อ skill ที่ผมตั้งใจไว้นะครับ มันคือ skill ขายได้แน่นอนครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ถ้าเรากดคำสั่งแล้วเนี่ย น่าจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าเราทันทีครับ และแน่นอนว่าผมมีแผนสำหรับเรื่องนี้ครับผม ไหนเรามาลองใช้กัน โอ้โห สุดยอดครับ พอกดปุ๊บ ลูกค้าคิดเงินปั๊บ skill นี้มันสุดยอดจริงๆนะ เอาล่ะ ถึงเวลารวย ในที่สุด พี ห้า ของเราก็ขายออกจนได้ เอาละครับทุกคน ผมจะขึ้นราคาของให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ แล้วเราจะขายกันรัวๆ ทั้ง พี ห้า ทั้ง Nintendo Switch ของถูกๆ เราไม่ขายครับ เราขายของแพง ถึงเวลารวยแล้วโว้ย เอาล่ะ มี Nintendo สอง เครื่องนะครับ พี ห้า สอง เครื่อง เราจะขายกันรัวๆ แบบกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหยื่อมาแล้ว โอ้คนนี้เป็นสาวในตำนานนี่นาแคนดี้แบร์คนสวยเราจะกลับไปจีบเธอคนนี้ดีไหมนะคิดถึงเธอจังเลยนะเนี่ยหลายคนคงสงสัยว่าเธอเป็นใครนะครับผมเคยเล่นตัวละครหนึ่งจำไม่ได้ว่าเล่นตัวอะไรไปจีบเธอแล้วก็มีลูกด้วยกันหลายปีแล้วล่ะ เวรกรรมครับแผนของเราล่มไม่เป็นท่าเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้บ่อยๆครับวันหนึ่งทำได้กี่ครั้งกันเนี่ยแล้วต้องรอถึงเมื่อไหร่เวรแล้วไงใครจะซื้อของเราล่ะทีนี้ อ้าวพอผ่านไปไม่กี่นาทีก็กดได้แล้วยังไงเนี่ยเอาเฮ้ยลุยดิอ้าวแคนดี้แบร์ที่น่ารักของเราไปซะแล้ว ไม่เป็นไรครับไว้ค่อยติดต่อเธอทีหลังดีแล้วแหละไม่อยากให้เธอมาเป็นเหยื่อแผนการอันชั่วร้ายของเรา วันนี้เปิดร้านถึงสี่ทุ่มเลยครับวันเดียวได้กำไรถึง สี่พันห้าร้อย ซิมโบเลออนรวยแล้วเราเปิดอย่างนี้ไปสักพักเราเตรียมขยายธุรกิจได้เลยนะเนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบสามครับวันนี้เป็นวันเข้าฤดูหนาวแฮะเล่นมาแป๊บๆก็เดือนสุดท้ายของปีแล้วเหรอเนี่ยเอาละเราลงไปเติมสินค้ากันสักหน่อยดีกว่าจอยเพย์ห้าผมว่าจะไม่ขายแล้วขายแต่เครื่องดีกว่ามันเปลือง skill นะและตามสัญญาครับวันนี้วันอาทิตย์เราจะปิดร้านครับไปออกกำลังกายกันสักหน่อยเพราะเราเริ่มอ้วนแล้วไหนๆก็มาเที่ยวครับชวนแคนดี้แบร์คนสวยมาด้วยดีกว่าสานสัมพันธ์สักหน่อย เวรกรรมนางไม่เล่นด้วยว่ะชิบหายแล้วจีบไม่ติดงั้นก็ค่อยๆเริ่มจากการเป็นเพื่อนแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายนะเฮ้ยทำอะไรเนี่ยงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โหถ้าจะลำบากขนาดนั้นนะนะเอาล่ะพยายามหน่อยพอเราผอมเนี่ยแคนดี้อาจจะมองนายใหม่นะลูเซียโนมีอีเวนต์ขึ้นมาระหว่างออกกำลังกายนะครับเขาถามว่าลูเซียโนชอบออกกำลังกายไหมเหมือนกับเป็นตัวเลือกให้เรารับอุปนิสัยนี้หรือเปล่าจัดเลยไหมล่ะคลายเครียดได้ดีเลยนะออกกำลังกายเนี่ยงั้นก็ตกลงแล้วกันการออกกำลังกายเนี่ยคงไม่ผอมในวันเดียวนะครับ แล้วเราก็ตัวเหม็นแล้วด้วยไว้พรุ่งนี้ค่อยมาออกใหม่แล้วกันวันนี้กลับบ้านก่อน วันนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับเรามาวางแผนกันดีกว่าว่าเราจะเอายังไงกับร้านเราต่อไปดีคืออย่างนี้นะทุกคนผมตั้งใจจะทำสามธุรกิจคือขายของร้านคลินิกสัตว์แล้วก็ร้านอาหารผมคิดว่าตอนนี้เราหาเงินทุนง่ายแล้วแหละด้วย skill ขายของได้แน่นอนของเราเนี่ยแต่ถ้าเราจะเปิดร้านพร้อมกัน สองสาม ที่เนี่ยเราต้องมีพนักงานดูแลแทนเราระหว่างเราไม่อยู่นะครับเพราะงั้นเรากลับมาจ้างพนักงานกันเถอะเริ่มจากหนึ่งคนก่อนเลยคนนี้เข้าตาผมไหมค่าแรงถูก skill การขายอาจจะไม่ได้เยอะเท่าคนสุดท้ายแต่ผมว่าเราฝึกได้เริ่มจากคนนี้แล้วกัน เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือตอนที่หนึ่งนะครับผมคงไม่ได้ทำคลิปเดียวให้ครบหนึ่งร้อยวันหรอกเพราะเอาจริงๆมันใช้เวลาเล่นนานมากวันนี้ขอจบคลิปด้วยการเล่นมาถึงยี่สิบสามวันก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาเริ่มทำธุรกิจคลินิกสัตว์กันก่อนดีกว่าแล้วเราก็จะปรับปรุงร้านขายเกมของเราเนี่ยให้มันทันสมัยมากขึ้นด้วยนะครับตกแต่งเพิ่มเติมผมว่าต้องสนุกแน่นอน คลิปที่สองนะครับจะขึ้นตรงกลางหน้าจอให้ทุกคนกดเลยนะถ้าเกิดว่าคลิปมาแล้วแต่ถ้ามันยังไม่ขึ้นแสดงว่าตอนที่สองยังทำไม่เสร็จนะครับยังไงสำหรับในตอนต่อๆไปเนี่ยใครที่กำลังหาตอนต่อไปอยู่จะอยู่ท้ายคลิปเสมอนะครับให้ทุกคนมากดได้นะครับผมจะขึ้นไว้ให้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มาก็แสดงว่ายังทำไม่เสร็จนะอย่าลืม
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับแหมตื้นตันมากเลย xcrosz ได้กลับมาเล่น The Sims สี่ ก็รู้สึกถึงสมัยก่อนอะนะ รู้สึกบรรยากาศเก่าๆมันเริ่มกลับมา หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม